มาอีกแล้วครับวันนี้นะครับเอา ของดีมานะครับแบ่งปันกัน ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เรียกว่าปิดตากบนะครับ นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับปลูกเสกนะครับ ท่านท่านนะครับท่านปลูกเสกนะครับแต่ว่าออกที่วัดนางชีนะครับวัดนางชี เขตฝั่งธนบุรีนะครับกทมนะครับ นะครับสวยกิ๊บเลยครับก็ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ นะครับปิดตากบนะครับหลวงปู่เอี่ยมปลูกเสกครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ครับปลูกเสกนะครับไว้นะครับออกที่วัดนางชีนะครับ สนใจติดต่อมาครับที่ ID:LINE R ตัวเล็กหนึ่งเก้าหกแปดนะครับหรือที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า ครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับ ก็มาแบ่งปันของดีๆกันนะครับใครต้องการพุทธคุณครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ของแท้แน่นอนนะครับ กับหายากมากเลยครับ ปิดตากบนะครับ เปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจทักมานะครับ มีองค์เดียวนะครับ สวัสดีครับ